รายงานผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบห้า สิงหาคม ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม เทศบาลตำบลชมพู ได้จัดการประชุมสภาเทศบาลตำบลชมพู สมัยสามัญ สมัยที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรายละเอียดวาระการประชุมดังต่อไปนี้ รับหลักการร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่น เพิ่มเติม เปลี่ยนแปลง ครั้งที่ห้า รับรองรายงานการประชุมสมัยสามัญ สมัยที่สอง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประเมินผลการจัดการบริการสาธารณะตามเกณฑ์ชี้วัดมาตรฐานบริการสาธารณะของเทศบาลตำบลชมพู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออนุมัติโอนเงินงบประมาณ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อตั้งจ่ายรายการใหม่ จำนวน สิบสี่ รายการ ขออนุมัติเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่ง รายการ วันพุธที่ สิบหก สิงหาคม โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กประถมวัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ประธานในพิธีเปิด นายโกเมธธนรัตน์พิสาร ปลัดเทศบาล ผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลชมพู หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการดังกล่าว โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้ครูบุคลากรและผู้ปกครอง มีความรู้ทักษะสร้างประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยได้อย่างเหมาะสม ณ ห้องประชุม โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชมพู นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้นางจันทนากันทาใจ ผู้อำนวยการกองคลัง พร้อมทั้งข้าราชการและเจ้าหน้าที่กองคลัง ร่วมแสดงความยินดีกับนางอัมพาคำเสา ในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่ง เจ้าพนักงานพัสดุ สังกัด งานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ณ โรงพยาบาลสารภี อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้ นายกฤษดา รัตนประภาการ ผู้อำนวยการกองช่าง นายสมานชนเจมิวัง หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล พร้อมเจ้าหน้าที่กองช่าง ลงพื้นที่หมู่ที่ เก้า บ้านร่มป่าตอง เพื่อสำรวจตรวจสอบ รับมอบสิ่งปลูกสร้าง เขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำกวง จากโยธาธิการและผังเมืองเชียงใหม่ นางเอมออนเขียวชอุ่ม หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ พร้อมด้วย นางสาวเยาวลักษณ์จักรคำ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน พร้อมนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการรายงานความก้าวหน้า ในการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่าย ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ณ เทศบาลตำบลสันนาเมง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้ นักวิชาการสาธารณสุข และพนักงานจ้างทั่วไป กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมประชุม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนา ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้ นางดารุณีแก้วโพธา รองปลัดเทศบาลตำบลชมพู เป็นประธานเปิดโครงการ สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชมพู โดยนางสาวจุฑารัตน์ภูริวัฒนากร ผู้อำนวยการกองการศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะครูและเจ้าหน้าที่เทศบาล ทีมงานชมพูสร้างสุข ให้ความรู้และทดลองวิทยาศาสตร์ ร่วมกับเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชมพู ในระดับช่วงชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม ณ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชมพู งานประชาสัมพันธ์ได้จัดทำ วี ที อาร์ ภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเทศบาลตำบลชมภูได้ที่ Facebook ไลน์ YouTube และรับฟังผ่านคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเป็นต้นไป และอีกหนึ่งช่องทาง ติดต่อได้ที่ห้องศูนย์บริการประชาชน One Stop Service ที่เทศบาลตำบลชมพูนะเจ้า